ทักทายยามเย็นครับ นั่งชมบรรยากาศ แล้วก็อยู่ข้างกองไฟ บรรยากาศท้องฟ้า อันสวยงาม ยามเย็นครับ ผมก็นั่งอยู่ข้างกองไฟนะครับ ยามเย็น วันนี้อากาศรู้สึกว่าจะเย็นๆนะครับผม ลมแรงด้วยเนาะก็ถือโอกาสเผาขยะไปด้วย แล้วก็นั่งชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ วันนี้ดีไม่ดีก็ว่าจะเซ็นอาบน้ำไว้นะ ก็รู้สึกว่ามันเย็นมาก อาบดีไหมนะ อาบดีไหมนะ เดี๋ยวต้องไปเสี่ยงไอ้จับฉลากเอาเนาะครับ เราต้องลุ้น ลุ้น ว่าจะอาบหรือไม่อาบนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ